เรียนคณะกรรมการประเมินนวัตกรรม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตสอง ดิฉันนางสาวจีราภรณ์ รอดภัย ครูโรงเรียนบ้านน้ำจันทร์ ขออนุญาตนำเสนอผลงานนวัตกรรม คาฮูท เกมการศึกษาพัฒนาสมรรถนะการเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษ ความเป็นมาและความสำคัญ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ เป็นหนึ่งในสมรรถนะหลักที่จำเป็นที่นักเรียนต้องได้รับการพัฒนา เกมเป็นสื่อออนไลน์ที่นักเรียนสนใจ ดังนั้นการเรียนรู้ที่ยั่งยืน คือการเรียนรู้จากสิ่งที่สนใจ การนำความรู้ทางด้านภาษาที่จำเป็น ไปพัฒนาเข้ากับเกมที่นักเรียนสนใจ กลายเป็นเกมการศึกษาที่กระตุ้นความสนใจ และเพิ่มสมรรถนะการเรียนรู้ของนักเรียนให้เพิ่มมากยิ่งขึ้น จุดประสงค์ เพื่อให้นักเรียนพัฒนาสมรรถนะการเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษจากเกมคาฮูท เพื่อให้นักเรียนกล้านำความรู้ด้านคำศัพท์ภาษาอังกฤษไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมั่นใจ กลุ่มเป้าหมาย นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า จำนวน สี่ คน เนื้อหาที่สอน ได้แก่ Days of the Week เป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับวัน ระยะเวลาในการดำเนินการ ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สอง คาบต่อสัปดาห์ ทั้งหมด สี่ ชั่วโมง วิธีการดำเนินการ ดังนี้ หนึ่ง Studying สอง Designing สาม Pretest สี่ Teaching ห้า Practicing หก Playing เจ็ด Drilling Studying คือ ศึกษาหลักสูตรหน่วยการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน Designing ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ แผนการจัดการเรียนรู้ เกม และแบบทดสอบที่เหมาะสมกับนักเรียน Pretest ทดสอบความรู้ของนักเรียนด้วยเกมคาฮูท Teaching การจัดการเรียนการสอน ตามแผนการจัดการเรียนการสอนที่ครูได้ออกแบบไว้ Practicing ทำแบบฝึกหัด ออกเสียงคำศัพท์และการฝึกฝนในห้องเรียน Playing and Drilling การเล่นเกมที่ครูสร้างขึ้น เพื่อเพิ่มทักษะการเรียนรู้ กระบวนการคิด การกล้าตัดสินใจของนักเรียน ฝึกฝนบ่อยๆ ทำซ้ำๆ เพื่อเกิดทักษะการเรียนรู้ที่ยั่งยืน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า มีสมรรถนะการเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษเพิ่มมากขึ้น และนำความรู้ด้านคำศัพท์ภาษาอังกฤษไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมั่นใจ ครูสามารถดูพัฒนาการของนักเรียนจากการเล่นเกมได้จาก Report แต่ละครั้งที่นักเรียนเล่นเกม ความพร้อมทั้งทางด้านอุปกรณ์ สื่อของโรงเรียน คอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต ครู และนักเรียน ล้วนส่งผลต่อความสำเร็จทั้งสิ้น คาฮูท นอกจากจะส่งเสริมสมรรถนะการเรียนรู้ การใช้ภาษาในการสื่อสาร กระบวนการตัดสินใจ โดยใช้วิจารณญาณ การคิดวิเคราะห์อย่างเป็นระบบ และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้แล้วนั้น ยังสามารถส่งเสริมและปลูกฝังคุณธรรมบางอย่างให้เกิดกับนักเรียนได้ เช่น ความมีวินัย
ข้อนี้ง่ายมาก วันจันทร์คือ Monday good นะคะ ไปดูคะแนนกันที่ยังใครตอบ ยังคงเป็นบาสกับบ๊อบ
ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการปริยพัฒน์จตุพรมและคณะกรรมการประเมินนวัตกรรมทุกท่าน ที่มอบโอกาสในการนำเสนอผลงานในครั้งนี้